กระแสดราม่าเริ่มเพลาๆลงเพราะว่าเป็นเพลงตังหวายตังใจมีกระแสดราม่าทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งสปป.ลาว ทำนองเป็นทำนองของทางสปป.ลาวทีเนี้ยคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยอ๊อฟจะเคลมหรือเปล่าประเทศไทยจะเคลมเพลงของประเทศลาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอ๊อฟก็ได้ชี้แจงไปเรียบร้อย คนลาวครับกลับเข้ามา support ไปในตัวเลยเป็นเจตนารมณ์ที่ดีช่วยกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมอีสานแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมของทางประเทศลาวด้วยไม่คิดเลยครับเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่แค่ออฟเพิ่งทำนะค่ายดังๆขออนุญาตไม่เอ่ยนะแต่ว่าค่ายดังๆเนี่ยก็เคยหยิบเอาทำนองเนี้ยไปทำเหมือนกันหวยมาออกที่ออฟ คนที่ไม่เข้าใจก็คือเข้ามาด่ามาคอมเมนต์แบบว่า คุณเคลมหรอจะเคลมหรอประเทศไทยจะเคลมหรออ๊อฟสุรพลจะเคลมหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำคลิปอธิบายเป็นที่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๊อฟจ๋าวันนี้โชว์ Grand Fest เป็นไงบ้าง เตรียมอะไรมา
โอ้โหจะบอกว่าก็เตรียมความเป็นอ๊อฟสุรพลมาแน่นอนครับทุกคนแล้วก็วันนี้มาเจอพี่ๆศิลปินก็คือทั้งมิสแกรนด์ยูมิสยูเอ็มยู
อ่า
แล้วก็พี่ๆไหทองคำแล้วก็น้องๆหมอลำไอดอลคือจะบอกว่าเป็นการรวม3จักรวาลที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับก็ต้องคนที่ยังไม่มานะยังไม่ซื้อบัตรนะครับอย่าลืมนะครับต้องมานะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากทุกคนครับงานแรก
เราเตรียมอะไรพิเศษมาเสิร์ฟบ้าง
วันนี้ใช่ไหมครับก็แน่นอนครับก็เตรียมตัว ความเป็นอ๊อฟสุรพลนั่นก็คือหมอลำมาเสิร์ฟให้กับพ่อแม่พี่น้องม่วนจอยกันแน่นอน
แล้วสุดท้ายแล้วฝากหน่อยวันนี้
ฝากผลงานใช่ไหมครับอ๋
ฝากงาน
อ ฝาก อย่าลืมนะครับทุกคน The Grand Fest นะครับก็มีอีกหลายรอบหลายวันเลยอย่าลืมซื้อตั๋วซื้อบัตรมาแล้วก็คุณมีศิลปินใครในดวงใจเนี่ยมาที่งานนี้คือครบแน่นอนเพราะว่าศิลปินมากมายแน่นอนแล้วก็ไม่ได้มีแค่แต่โปสเตอร์คือแบบว่ามีแบบมีมาเซอร์ไพรส์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในงานก็ครบรสเต็มอิ่มแน่นอนเวทีแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้เลย
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ งานเพลง งานเพลง ล่าสุดเป็นไง
ผลงานเพลงตอนนี้ก็ กระแสดราม่าเริ่มเพลาๆลงเพราะว่าเป็นเพลงตังหวายตังใจมีกระแสดราม่าทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งสปป.ลาวใช่ครับเพราะว่าทำนองเป็นทำนองของทางสปป.ลาวทีเนี้ยคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยอ๊อฟจะเคลมหรือเปล่าประเทศไทยจะเคลมเพลงของประเทศลาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอ๊อฟก็ได้ชี้แจงไปเรียบร้อย ไปทีนี้ก็กลายเป็นว่าคนลาวครับกลับเข้ามา support ไปในตัวเลย เพราะว่าอ๋อเจตนารมณ์เราที่ดีก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจตนารมณ์ที่ดี ช่วยกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมอีสาน แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมของทางประเทศลาวด้วย
พอย้อนกลับไปเราคิดไหมว่ามันอยู่ดีมันจะกลายมาเป็นดราม่าจากผล
แล้วจุดเริ่ม
คือ
งานจากความตั้งใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดเลยครับ เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่แค่ออฟเพิ่งทำนะ ค่ายดังๆขออนุญาตไม่เอ่ยนะ แต่ว่าค่ายดังๆเนี่ยก็เคยหยิบเอาทำนองเนี้ยไปทำเหมือนกัน ใช่ ก็ไม่คิดว่าจะมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ย หวยมาออกที่ออฟ
แต่ดราม่าค่อนข้างแรงอยู่นะอ๋อ
แรงครับ เพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจก็คือเข้ามาด่ามาคอมเมนต์แบบว่า คุณเคลมหรอจะเคลมหรอ ประเทศไทยจะเคลมหรออ๊อฟสุรพลจะเคลมหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็ออฟก็ทำคลิปอธิบายเป็นที่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าไม่ได้เคลมนะครับ ก็ให้เครดิตอยู่ให้เครดิตไปในเนื้อร้องเลยว่าแบบ โบฮันกำตั้งแต่ปฐมคือแบบมาจากทางประเทศลาวอะไรอย่างเงี้ย
เอาตรงๆเราเครียดไหมคะเพราะว่ามันเหมือนจะเป็นแบบดราม่าระหว่างประเทศเลยนะ
แรกๆยังชิวๆอยู่ แต่พอหลังๆมายอดวิวมันเริ่มเร็วขึ้น แล้วก็ คนที่อยู่ประเทศลาวครับ เริ่มแบบมาคอมเมนต์เยอะขึ้น ก็มีความกลัวๆอยู่นิดนึง แต่ก็ด้วยความที่เจตนารมณ์เราเป็นเจตนารมณ์ที่ดี ก็เลยไม่ได้กลัวแล้วครับ เพราะว่าคนลาวเข้ามาติดตามเยอะมากตอนนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้องทั้งสปป.ลาวนะครับ พี่น้องทั้งฝั่งไทยนำกันแล้วกันนะครับ
มันเป็นการแบบเป็นการดันฟีดให้เราแบบ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยดีนะที่เขาเอาไปร้อง เพราะว่า ฝั่งประเทศเราก็มีคนร้องแหละ แต่ว่าถ้าเป็นการส่งเสริมจริงๆอ่ะคนไทยเอาไปร้องยิ่งจะดีเลย เพราะว่ายิ่งเป็นการส่งเสริมให้คนทั่วโลกเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยลำตังหวายเนี่ยมันสามารถเอาไป arrange ใหม่ได้เยอะมากๆ ซึ่งออฟเอาไป arrange ดนตรีใหม่ทำให้มันติด glam มากขึ้นเป็นตังหวายติด glam ให้วัยรุ่นได้ฟังได้ชมกันมากขึ้น
จนตอนนี้ยอดวิวพุ่งไปเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้3 ล้านแล้วครับภายใน2 เดือน
เออ
2-3 เดือนใช่
หายเหนื่อยไหมคะกับเพลงนี้ที่เราตั้งใจ
คือเพลงเนี้ยจะบอกว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆเลยเพราะว่าออฟขออนุญาตเฮียหน่อยขออนุญาตค่ายแบบทำลงช่องตัวเองว่าอุ๊ยออฟอยากทำเพลงนี้จังเลยเพราะว่ามันเป็นเพลงเมื่อ12 ปีที่แล้ว แล้วออฟเอามาทำดนตรีใหม่ ก็เลยบอกว่าโอ๊ยขอทำลงช่องนะครับอ้อแบบทำเล็กๆลงช่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันก็ได้ผลตอบรับที่ดีเกินคาด
คือว่า คือตอนนี้ยอดวิวแซงซิงเกิลของตัวเองไปแล้ว
เออพอแล้วจากดราม่าตรงเนี้ยมันหลังจากเนี้ยเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี้ยมันจะต้องระมัดระวังมากขึ้นหรือว่าปรึกษาผู้ใหญ่มากขึ้นไหม
ใช่ครับต้อง ระมัดระวังมากขึ้นครับ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปสำหรับครั้งนี้
ใช่ครับ แต่ก็พี่น้องชาวเราก็เข้าใจแหละว่าแบบเราตั้งใจทำอะไรเงี้ยครับ ช่วยสืบสาน
แล้วหลังจากนี้เราจะมีเพลงใหม่ออกมาหรือเปล่า
หลังจากนี้ก็จะมีเพลงนะครับเพิ่งออกไปเลยก็คือเป็นได้ร้อง OST ให้กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเรื่องภาพยนตร์คายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ครับ
เราก็เป็นหนึ่งในนักแสดงไทยอ้อเหมือนกัน
ใช่แล้วทั้งทำทุกอย่างเลย
ไหนเรารับบทเป็นอะไรยังไงคะไหนลองให้
<laughs> รับบทในบทนะครับชื่อว่าชัยเป็นเพื่อนของพี่ตูมตาม ใช่ครับเป็นคนที่ทุกคนนะครับจะต้องมาไขปมว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวชัยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกมาฉากแรกอุ้ย spoil ไม่ได้ลืม
อ่าแต่รับรองว่ามีอะไรให้ดู
<laughs> มีอะไรแน่นอนมีอะไรแน่นอนใช่ครับแล้วก็
มันยากไหมกับการแสดงหนังถือว่าเป็นเรื่องแรกไหมคะที่แบบเต็มตัว
เรื่องแรกครับที่ลงแสดงถือว่ายากนะครับ พี่ใหม่ภวัคอ่ะโอ้พี่ใหม่ภวัค ตัดต่อให้หน่อยนะครับ
ภาวะอ่าอ่า
พี่ใหม่ภวัต
อ่า
เอาใหม่
อ่า อ่ายากไหม
จะบอกว่าผู้กำกับครับเขาลง detail แบบ รายละเอียดครับเก็บรายละเอียดดีมากๆแล้วก็เนื้อหาหนังอะครับดีมากๆอยากให้ทุกคนได้ดูได้ชมจริงๆภายในกองก็จะแบบว่าสนุกสนานเฮฮาไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ครับเพราะว่า พี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใครอีกอะพี่ดิวบอสโจคือเข้ามาในกองปุ๊บทุกคนตั้งมือถือถ่ายคอนเทนต์กันสนุกสนานมาก
มีแต่ influ อยู่ในกอง
มีแต่ influ ครับคือทุกอย่างไม่ได้เครียดเลยครับบทก็คือไปเอากันหน้างานแหละบางอันอะ
หรอ
แบบไปจอยๆกันหน้างานเลย
ด้วยความที่เราแบบไม่เคยแสดงมาก่อนเรามีการทำการบ้านหรือไปเรียนการแสดงไหม
ก็ด้วยความที่เราก็จบสาขาศิลปะการแสดงมาอยู่เคยแบบเรียนเล็กๆมาอยู่ก็เลยเอาวิชาเก่าครับออกมาใช้ด้วยนิดหน่อยแล้วก็พี่ผู้กำกับเขาเก่งเขาก็บีบเราว่าออฟต้องอย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาใช้ แล้วมันกดดันไหมเพราะว่าเราได้แสดงกับแบบคนที่มีชื่อเสียงแบบเยอะมาก
กดดัน กดดันครับมีฉากหนึ่งที่ พูดเลยเหรอ <laughs> มี
อาฉากเออได้
ฉากหนึ่งแล้วกัน
อ่า
มีฉากหนึ่งที่ออฟต้องกินไข่
ไข่ข้าวหรือเปล่า
ไข่นี่แหละไข่สุกไข่ต้ม แล้วทีเนี้ยมัน คือพี่ตูมตามต้องเอามาให้ออฟกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องแบบว่ามันต้องกลืนเร็วๆเลยเพราะมันต้องพูดต่อซึ่งมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าไข่ลูกหนึ่งพี่ไม่สามารถพูดได้แน่นอน 3-4 วิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องกลืนต้องกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ่า
เทคนั้นอะหลายเทคพอสมควรใช่
คาดหวังยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
กว่าจะลงตัว โอ้โหจะบอกว่าคาดหวังไงดีก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่จะบอกว่าทีมหลังบ้านทุกคนแม้กระทั่งตัวอ๊อฟเองครับตั้งใจทำมากๆครับตั้งใจแสดงตั้งใจ อยากให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดแล้วก็เพื่อให้ทุกคนแบบไปดูแล้วไม่ผิดหวัง
พอมันเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธา
ใช่ครับมันเป็นเรื่อง
เราเจอแบบอะไรลี้ลับบ้างไหมแบบอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยเจอไหม
ในกองของออฟไม่ค่อยเจอแต่ของออฟจะเจอในห้องอัด ออฟไปลงเสียง OST ก็คือเต็มเพลงเสร็จแล้วแต่อีกก้อนหนึ่งต้องลงสกอร์เสียงเพื่อเอาไว้ใช้ในหนังพวกเสียงโอ่ร้อนๆพวก บทคาถาพวกอะไรอย่างเงี้ย คือใส่เสียงไปเรียบร้อยแล้วนะครับใส่เสียงไปเรียบร้อยแล้ว กำลังจะกลับแล้ว พี่เขาก็เช็คเสียงโอเคเอาตรงนี้ใส่ตรงนั้นตรงนี้ใส่ตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บออฟกำลังจะกลับเรียกรถละปรากฏว่าอยู่ดีไฟล์หายทั้งหมดเลย ทั้งที่ มันไม่น่าหายครับพี่เพราะว่ามันเป็น ตัวเครื่องอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นยี่ห้อผลไม้ชื่อหนึ่งอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ถือว่า
มันปลอดภัยเออปลอดภัย
มันแน่นหนาปลอดภัยพอสมควรมันไม่น่าหาย
อ่า
แต่พอออฟกำลังจะกลับปรากฏว่าหายหมดเลย
เราต้องหาที่ไหน
ต้องลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องยกมือใส่หัวนิดนึงว่าขอให้ทุกอย่างแบบราบรื่นนะอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าลูกหลานแบบจะสร้างสรรค์ผลงานนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็สู้กันต่ออีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ก็ผ่านพ้นไปได้
ผ่านพ้นไปด้วยดีครับวันนั้นออฟไปตั้งแต่6 โมงเย็นเสร็จอีกทีก็คือแบบว่า ตีไหนก็ไม่รู้อะ ประมาณ 6 7 8 ชั่วโมงเลยครับวันนั้น
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากหน่อยหนังเรื่อง
สุดท้ายนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกทุกคนเอ้ยมีข่าวดีแบบว่ากระซิบทุกคนแล้วกันฝากทุกคนติดตามผลงาน ทางช่องวันนะครับผมเร็วๆนี้
อุ้ยจะได้เล่นละคร
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันต้องฝากทุกคนติดตามจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคน request แล้วก็ทุกคนติดตามแน่นอน เป็นเรื่องอะไรก็อยากให้ทุกคน support แล้วก็ติดตามต่อไปนะครับ
ดูได้ที่ไหน ติดตามได้ที่ไหน
อ๋อติดตามได้ที่เพจอ๊อฟสุรพลนะครับผมแล้วก็ทางเฟซทางเพจทางช่อง YouTube Instagram ได้เลยครับอ๊อฟสุรพลหมอลำไอดอลครับ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ